ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็พบกันอีกตามเคย อาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์เทมโต อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านตก ตำบลบางพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร การเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอบ้านไทยตอนที่ สามสิบเก้า ว่าด้วยโรคเส้นตีบ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้
แพ้อากาศ
แพ้อากาศ
ไม่เอาหวย
และแพ้หวย
เอาว่าไป
พุทธวิธีบำบัดและการรักษาโรคด้วยธรรมโอสถนั้น ก็คือการใช้หลักธรรมช่วยในการบำรุงใจ ทำให้จิตเข้มแข็ง มีสติและปัญญา พร้อมด้วยศรัทธาที่มีความเชื่อเป็นพื้นฐาน อยู่แล้ว กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ มีอยู่จริง เชื่อในคำสั่งสอนของพระศาสดา เชื่อในองค์ของธรรมะว่าด้วยโรคได้จริง โรคในที่นี้หมายถึงโรคอันเกิดที่จิต ได้แก่ความรัก ความโลภ และความโกรธ ตลอดถึงความทุกข์โศกเศร้า รำพันใจ ความไม่สบายใจเป็นต้น
ศรัทธา
สิ่งทั้งหลายเรา เราล้วนแต่เป็นสิ่งก่อให้เกิด โรคทั้งสิ้นในพระไตรปิฎกมีหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่จะเอาชนะปัญญาเหล่านี้ได้ เช่นการนำเอายาสมุนไพรมารักษาโรคของภิกษุในคราวอาพาธ และการเอาหลักธรรมมารักษา โรคทางใจธรรมะ เพื่อได้ฟัง แล้วพิจารณาตามหลักธรรมนั้น ทำให้จิตใจสงบระงับความทุกข์ จากใจได้ให้เป็นสมาธิเป็นผลให้หาให้หายจากโรคทางกายและ และจิตใจ จะเห็นได้ว่าหลักธรรมในพระพุทธศาสนาสามารถใช้ รักษาโรคชนิดทางจิตใจให้หาย
แต่ต้อง
ได้ได้อย่าง มหัศจรรย์ไม่ใช่เฉพาะพระภิกษุเท่านั้นแม้บุคคลทั่วไป
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ที่พระพุทธเจ้าทรงได้ธรรมะรักษาจาก ปัญหาการดูแลบำบัดรักษาโรคทางกาย และโรคทางใจนี้บางครั้ง บำบัดรักษาโรคทางกายด้วยการใช้ยา สมุนไพรและในขณะ เดียวกัน การรักษาโรคทางใจ ธรรมะเป็นโอสถที่ใช้รักษาอาการอาพาธของภิกษุทำให้โรคหาย ได้ทั้งทางกายและทางใจ จึงเป็นการบูรณาการใช้ยารักษา โรคนอกใช้ธรรมะรักษาโรคภายในคือจิตใจ ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มยา ผ้าเดี๋ยวเขาจะจับหมอ <coughs> ก็ ขอเจริญพร ข้ามาใกล้ได้บางหมอมีขอเจริญพรญาติโยมตรงนั้นนะ สาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หรือ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ห้าสิบหมู่เก้าตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ในค่ำคืน วันที่สิบห้าตรงกับวัน อะไรในวันนี้ วันพุธที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับทุ่ม อะไรทุ่มสามสิบห้า ในค่ำคืนนี้ได้ ห่างหายไปหนึ่งคืนก็ต้องเนื่องจากมีภารกิจที่ไม่ได้มาจัดทำไลฟ์ คืนนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ และมีปัญหาเกี่ยวกับการดูแล จิตและกาย เราเน้นเรื่องการใช้ภูมิปัญญาอันเป็นสมบัติเป็นรากเหง้าของ คนในประเทศของเรา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อจิตและกาย ธรรมมีกายจิตก็ต้องมีกายจิตก็จิตมีธรรมโอสถกายก็มีธรรมโอสถจะมีแต่ความสุขความเจริญเช่นเดียวกันกับเราท่านทั้งหลายที่ได้ให้เกียรติรับชมรับฟัง เพื่อ นำสิ่งดีๆและสาระดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันคืนนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ การนอนไม่หลับอาจจะมีสาเหตุมาหลายประการ อาจจะเป็นสาเหตุเพราะสภาพแวดล้อมสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจสภาพครอบครัวหรือปัญหาส่วนตัวก็แล้วแต่แต่วิธีการ ช่วยให้การนอนหลับนั้นต้องใช้แบบธรรมชาติบางคนก็นั่งสมาธิบางคนก็มี กุศโลบายบางคนก็หายูกยาสมุนไพรต่างๆหรือแล้วแต่ ท่านจะหาที่พึ่งแต่ในค่ำคืนนี้เราให้ท่านทั้งหลายได้ รับฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อ จะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำสองลิตร ใส่หม้อสแตนเลสต้มให้เดือด เตรียมน้ำสองลิตรต้มน้ำให้เดือดอ่าตอนนี้ก็ได้ต้มน้ำให้เดือดแล้วอ่า ขั้นตอนต่อไป มะตูมนะ มีมะตูมทั้งหมด ใช้มะตูมแห้งหรือมะตูมสดก็ได้สิบห้ากรัมหรือหนึ่งบาท นะ ใช้มะตูม สิบห้ากรัม <coughs> สดก็ได้แห้งก็ได้ใส่ลงไปในน้ำร้อนอ่าใส่ลงไปในน้ำร้อนระมัดระวังหน่อย อ่าอันที่หนึ่งอันที่สองอ่าอันที่สอง ใช้บอระเพ็ดอันจะโยมอ่า ใช้บอระเพ็ดแห้งก็ได้สดก็ได้ สิบห้ากรัม นะบอระเพ็ด สดก็ได้แห้งก็ได้สิบห้ากรัมจำให้ดีจดให้ดีนะ นอนไม่หลับมีปัญหากระสายกระสับพลิกซ้ายพลิกขวามีปัญหา สภาพแวดล้อมอะไรก็ตามนะแต่แต่เป็นปัญหาที่นอนไม่หลับกินยานอนหลับแล้วก็ยังไม่หลับทำทุกวิธีทางแล้วยังไม่หลับ อันที่สองบอระเพ็ดสิบห้ากรัมหรือหนึ่งบาทเอาใส่ลงไปแห้งก็ได้สดก็ได้โยม อ่าแห้งก็ได้สดก็ได้นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ อ่า ติดตามรับฟังขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะโยมพริกไทย พริกไทยสดก็ได้ แห้งก็ได้หนักสิบห้ากรัม นะพริกไทยสดหรือแห้งก็ได้สิบห้ากรัมอันที่สามนะจ๊ะเอาใส่ลงไปพริกไทยสดหรือแห้งก็ได้สิบห้ากรัม นะใส่ลงไปแล้ว ได้ดีก็ต้องทุบสักนิดหนึ่งพริกไทยทุบให้มันแตกๆนะโยมสามอย่างแล้วนะจ๊ะโยม อันต่อไป <coughs> ขมิ้นอ้อย ขมิ้นอ้อยหนักสิบห้ากรัมสดก็ได้ แห้งก็ได้สิบห้ากรัมขมิ้นอ้อยหัวใหญ่ๆที่อยู่ตามบ้านตามท้องเรือนนั่นนะโยมนะสิบห้ากรัม อ่าเทลงไป อ่าตัวยาทั้งหมดมีกี่ชนิด
สี่แล้ว
สี่ชนิดนะ ยาที่อยู่ในหม้อนี้เป็นเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านอาตมาตั้งใจทำเพื่อให้เป็นคัมภีร์มีชีวิตเพื่อให้ช่วยชีวิตสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย คือหนึ่ง มีอะไรบ้าง
บอระเพ็ด
เอ้ยอันที่หนึ่งมะตูมสิบห้ากรัมสอง
บอระเพ็ด
เฮ้ยบอระเพ็ดสิบห้ากรัมสาม
พริกไทย
พริกไทยสิบห้ากรัมสี่
แล้วก็ ขมิ้นอ้อย
ขมิ้นอ้อยสิบห้ากรัมรวมทั้งหมดสี่อย่างต้มกับน้ำกี่ลิตร
สองลิตร
สองลิตรต้มให้เดือดเอาช้อนช้อนด้วยอ่าช้อนด้วยนะ ก็พยายามระมัดระวังด้วยนะโยมในขณะที่ต้มมาต้องระมัดระวังด้วยนะ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง นะ กับน้ำสองลิตรต้มครึ่งชั่วโมง คือเราตั้งน้ำร้อนให้เดือดก่อน หลังจากนั้นเราก็นำสมุนไพรทั้งสี่ชนิดด้วยกันลงไปใส่ในภาชนะที่เป็นสแตนเลสหรือหม้อเขียวหรือหม้อเคลือบ แล้วต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมง ก็จะได้สรรพคุณของยา ให้รับประทาน รับประทาน รับประทานก่อนนอน ครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟเนี่ยแก้วกาแฟแบบนี้นะตักมาหนึ่งแก้วกาแฟรับประทานก่อนนอน ประมาณ สามสี่ วันอาการที่นอนไม่หลับ ประมาณ สามสี่ วันอาการที่นอนไม่หลับพลิกซ้ายพลิกขวา มีปัญหาส่วนตัวปัญหาธุรกิจปัญหาโรคมั่งปัญหาต่างๆนั่นยิ่งตรงนี้ยิ่งโควิดยิ่งมีปัญหาอยู่ด้วย นะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพกันก็รับประทานหนึ่งแก้วกาแฟก่อนนอนทุกวัน น้ำที่เหลือก็อุ่นทุกวัน เมื่อต้มครบจำนวนเสร็จเรียบร้อยให้กรองเอาน้ำไว้ใส่ภาชนะไว้ เวลาจะรับประทานก็ให้อุ่นวันละหนึ่งครั้ง คือรับประทานครั้งหนึ่งหนึ่งแก้วกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะนี่คือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับจำให้ดีนะขั้นตอนต่อไปอันที่สองนะ อ่า นี่ก็ยกหม้อลูกนู่นลงมา เสร็จไปหนึ่งตำรับนะโยมอ่า เสร็จไปแล้วอันต่อไป อ่า อันต่อไป นะเกล็ดยาต่อไป อ่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบ อ่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบ อ่าอะไรนี่ถือว่า ใบอะไร
หนุมานประสานกายครับ
ใบหนุมานประสานกายแก้อะไร
เส้นเลือดตีบ
อ่าใบหนุมานประสานกายที่อยู่แบบนี้นะโยม เก้าใบ เอาใบหนุมานประสานกายทั้งหมดเก้าช่อเนี่ยนับหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
อ่าสาม
สี่
สี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้านะ เอาใบหนุมานประสานกายเก้าใบ เนี่ยเก้าช่ออย่างนี้มันจะเป็นก้านอย่างนี้แล้วก็มีใบของมันเก้าช่อนะสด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 เลย แห้งไม่นิยมแห้ง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบนะเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันในสมองนะจ๊ะ ให้ใช้ใบหนุมานประสานกายสดเก้าใบ ต้มกับน้ำทั้งหมดห้าแก้ว ใบหนุมานประสานกายทั้งหมดเก้าใบ ต้มกับน้ำทั้งหมดห้าแก้วนะน้ำกำลังเดือดอยู่ห้าแก้วนะ ห้าแก้วเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะโยม อ่าขั้นตอนต่อไป น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป อ่า น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชาใส่ลงไป นะ อันนี้คือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเส้น เส้นในสมองเส้นตีบเส้นแตกหรือมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ต้มน้ำห้าแก้ว ต้มให้เดือดนะต้มให้เดือดนะ ต้มให้เดือดให้รับต้มประมาณสามสิบนาทีจนเดือดนะโยมอ่า เมื่อเดือดแล้ว เมื่อเดือดแล้ว ให้กรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำกินให้หมด ภายในสิบสองชั่วโมง กินให้หมดภายในสิบสองชั่วโมง อ่าหมดไปแล้วหนึ่งชุดถ้าพรุ่งนี้จะรับประทานอีกก็ทำแบบนี้อีกนะคนที่มีปัญหาวิธีการกินก็คือกินหนึ่งแก้ว นะคือเขาบอกแล้วว่า น้ำทั้งหมดห้าแก้วกาแฟ ต้มกับใบหนุมานประสานกายเก้าช่อ ก็ให้ดูตัวอย่างแล้ว ต้มสามสิบนาทีเมื่อเดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้ ให้กินก่อนอาหาร ให้หมดภายในสิบสองชั่วโมง กินก่อนอาหารให้หมดภายในสิบสองชั่วโมง นะเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เวลาจะกินก็ทำอีก ทำแบบนี้ ประมาณสามสิบวันคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกในสมอง ก็จะอาการจะดีขึ้น สำหรับคนที่มีปัญหา เกี่ยวกับเส้นเลือดตีบแตกและมีปัญหาเส้นเลือดในสมอง ใช้น้ำห้าแก้วกาแฟหนุมานประสานกายเป็นช่อๆอย่างนี้สมดเก้าเก้า น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชาต้มให้เดือดกับน้ำ หลังจากนั้นก็กรองแต่น้ำกินให้หมดก่อนอาหารก่อนอาหารภายในสิบสองชั่วโมง เสร็จไปแล้วตำรับที่สองนะจ๊ะ อ่าเสร็จแล้วตำรับที่สองเราต้มไว้ก่อนนะอันนี้ก็หอมกรุ่นเลย ขั้นตอนต่อไปนะสามร้อยห้าสิบเจ็ดท่านแล้ว เสร็จเรียบร้อย อ๋อขั้นตอนต่อไป กินประมาณยี่สิบห้าวันหรือสามสิบวันคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบเนี่ยก็จะหายปกตินะจ๊ะ อ้าว ขั้นตอนต่อไป อันนี้ต่อไป คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ แพ้อากาศ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแพ้ฝุ่นละออง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแพ้ยา ไม่ใช่แพ้หวยรอยเบอร์นะโยมไม่ใช่นะ บางคนบอกว่าโอ้มีมียากินแก้แพ้ลอตเตอรี่ไหมไม่ใช่นะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแพ้ฝุ่นนะแพ้ฝุ่น แพ้ยา แล้วก็ แพ้อากาศ น้ำมูกไหลพออากาศผิดปกติน้ำมูกไหลปวดไหลนะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับไซนัสหรือริดสีดวงจมูกนะ แพ้นั่งรถแอร์เย็นๆแล้วก็ไอจามไม่หยุดประการที่หนึ่งประการประการที่สองที่โดนฝุ่นแล้วกลับมาถึงบ้านปวดหัวมัวตามั่งน้ำมูกไหลมั่งประการที่สามแพ้ยา ยาที่เรารับประทานยาหลวงยาอะไรก็แล้วแต่เรามีปัญหารับประทานนะแพ้ไรฝุ่นดำในห้อง ที่บ้านบางทีเรามีพรมปูแล้วก็ ไม่ได้ค่อยได้ทำความสะอาดแพ้ไรฝุ่นมั่งอยู่ห้องแอร์แล้วมีอากาศแพ้มั่งนะพอออกมาจากห้องแอร์แล้วก็ปกติให้ใช้ กระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่นะโยมกระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ๆทั้งหมดสามกลีบ นะ กระเทียม กลีบใหญ่ๆทั้งหมดสามกลีบเนี่ยกระเทียมเนี่ยกระเทียม เอากระเทียมมาสามกลีบนะกระเทียมมาสามกลีบเสร็จเรียบร้อย นะ เดี๋ยวนะอ่า กระเทียมมาสามกลีบ เมื่อได้กระเทียมมาสามกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าวเกลือ ต่อไปก็ ใช้เกลือ เอาเกลือแกงที่อยู่ในครัวสามเม็ดเท่ากับเมล็ดข้าวโพด เกลือสามเม็ดเท่ากับเมล็ดข้าวโพดนะหนึ่งเม็ด เรียกให้เท่าเท่านะเมล็ดข้าวโพดนะสองเม็ด อ่า สามเม็ด เมื่อได้มาทั้งสองอย่างแล้วอ้าวครกอยู่ตรงไหนนะครกลูกเล็ก อ่า เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในนี้ ส่วนประกอบก็คือประกอบไปด้วย กระเทียมกระเทียมที่อยู่ในครัวกลีบใหญ่ๆนะกระเทียมกลีบใหญ่ๆสามกลีบหนึ่งสองสาม เกลือสามเมล็ดข้าวโพด เอามาตำให้ละเอียดอ้าวครกตรงนั้นมีไหมเนน มีไหมครกอยู่ไหนอะตรงนู้นตรงนู้นเปล่า เมื่อได้มาทั้งทั้งหมดทั้งสองอย่างนะนะโยมระวังสายไฟจะดับ อ่าตำให้ละเอียดนะตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะ ตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยให้ต้มกับน้ำทั้งหมดสามแก้วกาแฟ เมื่อตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็นำไปต้มกับน้ำสามแก้วกาแฟ ต้มสามแก้วให้เหลือสองแก้วกาแฟ ต้มสามแก้วให้เหลือสองแก้วกาแฟหลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำ ไว้รับประทาน ต่อก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ ก่อนอาหารเย็นหนึ่งแก้วกาแฟ หรือจะพาไปรับประทานในที่ทำงานก็ได้ หรือจะพาไปรับประทานในที่ทำงานก็ได้นะ อ่า เนี่ย เมื่อได้ทั้งสองอย่างแล้วนำมาลงตำนะโยม ตำให้เรียบร้อยนะตำให้เรียบร้อย เมื่อตำให้ละเอียดแล้วคือส่วนประกอบมีกระเทียม สามกลีบใหญ่ เกลือแกงสามเมล็ดเท่ากับข้าวโพดตำให้ละเอียดพาไปต้มกับน้ำสามแก้วกาแฟให้เหลือสองแก้วกรองไว้กรองเอาแต่น้ำกากเททิ้ง พาไปรับประทานที่สำนักงานก็ได้ใส่กระติกไปรับประทานก็ได้ใส่กุบอะไรก็ได้ให้รับประทานเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้ว คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแพ้อากาศ แพ้ฝุ่นแพ้ไรฝุ่นนะแพ้ยา เจออากาศผิดปกติแล้วปวดน้ำมูกไหลซืดซาดซืดซาดอย่างนั้นนะภาษาใต้ก็เรียกซืดซาดซืดน้ำมูกไหล โยมกินประมาณสักอาทิตย์ก็จะปกติแล้วนะ ถ้าอยากจะให้หาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทำกินสิบห้าวันเมื่อหมดแล้วก็ทำชุดใหม่หมดแล้วทำชุดใหม่วันต่อวันประมาณสักสิบห้าวันก็หายปกติโยมนี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ตอนที่สามสิบเก้าว่าด้วย หนึ่งโรคนอนไม่หลับ ประกอบไปด้วย มะตูมสิบห้ากรัมนะเนี่ยต้มเดือดแล้วมะตูมสิบห้ากรัม สอง บอระเพ็ดสิบห้ากรัมสดก็ได้แห้งก็ได้สามพริกไทยสิบห้ากรัมหรือหนึ่งบาทนะสดก็ได้แห้งก็ได้สี่ขมิ้นอ้อยสดก็ได้แห้งก็ได้เมื่อได้ตัวยาทั้งสี่อย่างแล้วนำมาต้มกับน้ำโดยตั้งน้ำร้อนให้อุ่นให้เดือดก่อนประมาณเมื่อเดือดแล้วก็นำสมุนไพรทั้งสี่ชนิดใส่ลงไปในหม้อนะ เมื่อใส่ลงไปในหม้อเสร็จเรียบร้อยต้มอีกครึ่งชั่วโมงนี่คือเกล็ดที่หนึ่ง เกี่ยวกับ นอนไม่หลับ รับประทานก็บอกวิธีรับประทานไปแล้วเมื่อกี้ให้รับประทานก่อนนอนหนึ่งแก้วกาแฟ อันขนาดที่สองก็คือ ยาเกี่ยวกับสมอง เส้นเลือดสมองตีบนะ จะดูก่อนนะโยม ห้าร้อยหนึ่งท่านและเจริญพรตอนนี้ก็กำลังต้มอยู่นะจ๊ะโยมอันนี้ เกล็ดที่สองประกอบไปด้วยหนุมานประสานกายทั้งเก้าเก้าช่อ แล้วน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชา น้ำห้าแก้วกาแฟ ต้มให้เดือด ครึ่งชั่วโมง แล้วก็กรองเอาแต่น้ำไว้รับประทานนะ รับประทานให้หมดภายในสิบสองชั่วโมง นะ พอพรุ่งนี้จะรับประทานก็ทำใหม่อีกโยมประมาณสามสิบวันโยมก็จะอาการจะดีขึ้นดีขึ้นเกือบปกติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะ ถ้าหากว่าอยากจะทำกินต่ออีกก็ได้ให้ทำเหมือนเดิมอันนี้คือชุดที่สองปรัชญาภูมิปัญญาเพราะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพปรัชญาภูมิปัญญาต่างๆมีข้อสงสัยคือสิ่งที่อาตมามาทำทั้งหมดนี้คือทำคัมภีร์ให้มีชีวิต ให้ชาวบ้าน ได้สัมผัสถูกต้อง สามารถนำไปใช้ในครัวเรือนได้ โดยที่มองเห็นถึงคุณและโทษ เราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะสุขภาพไม่มีขายอยากได้ต้องดูแลเอง อย่าปล่อยปละละเลยให้สุขภาพ มันเจ็บไข้ได้ป่วย โดยที่เราไม่มีหนทางแก้ไข เมื่อมันอาการหนักหรือทั้งขั้นล้มหมอนนอนเสื่อแล้วจะวิ่งไปหาใครล่ะโยม ถ้าโยมไม่ได้คิดรักดูแลสุขภาพตั้งแต่เริ่มแรก เชกเช่นเดียวกันกับปรัชญาภูมิปัญญาสมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่สามสิบเก้าอาตมาหวังว่าที่ออกมาเพื่อเผยแผ่ให้เป็นคัมภีร์มีชีวิตญาติโยมได้รู้จักกัน อนุรักษ์ภูมิปัญญาได้รู้จักในการใช้สมุนไพรซึ่งเป็นสมบัติของชาติดูแลสุขภาพนี้ ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านให้เป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนที่เข้ามาดูไม่ได้หวังเพื่อจะมาทำของทำขายเมื่อโยมดูแล้วโยมก็โทรมาสอบถามถ้าไม่เข้าใจก็ดูใหม่ ไม่มีขาโยมโยมทำเอาเองบอกไปแล้วทุกขั้นตอนนะ อ่านี่คือวันนี้สามเกล็ดเกล็ดที่สามก็คือ เกี่ยวกับ แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ไรไรฝุ่นแพ้ยาก็คือใช้กระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ๆสามกลีบ เกลือสามเม็ดเท่ากับเมล็ดข้าวโพด น้ำกี่แก้วพาไปต้ม กับน้ำสามแก้ว ให้เหลือสองแก้ว เมื่อเหลือสองแก้วกรองเอาแต่น้ำไว้กิน หรือพาไปกินในสำนักงานเราทำงานในห้องออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ออกไปตากฝนตากแดดอะไรบางทีก็เดินทางบ่อยนั่งบนรถยนต์ก็ต้มไว้ของง่ายๆกระเทียมกับเกลือในครัวเรือน เกี่ยวกับภูมิแพ้ แพ้อากาศแพ้ฝุ่น แพ้ยาแพ้ไรฝุ่นเข้าห้องแอร์แล้วมีปัญหาแพ้ไอจามอยู่เป็นประจำน้ำมูกไหลเป็นปัญหาทำงานก่อนน้ำมูกไหลยอดติงติงติงนะจ๊ะ เกล็ดยาสามอย่างนี้ ได้องค์ความรู้แล้ว เพื่อให้เกิดประโยชน์เราท่านทั้งหลายเพราะนั้นถ้ามีหากมีคำถามอะไร ก็สอบถามมาได้นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สอบถามเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพร เกี่ยวกับการใช้ยาอย่างถูกต้องในค่ำคืนนี้คืนของวันที่สิบห้า พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบหกแล้ว มีข้อสงสัยในการใช้เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน เราสามารถที่จะ ใช้องค์ความรู้นี้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านได้เพราะฉะนั้น ในสามเกล็ดยาในค่ำคืนนี้ ในเกล็ดยาซ้ำ ค่ำคืนนี้ เราสามารถใช้ ให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งสามเกล็ดยาคือหนึ่ง เกล็ดยาเกี่ยวกับ นอนไม่หลับนะนอนไม่หลับ สองอ่ะตอนนี้เดือดแล้วนะยกลงมาก่อนนี่เส้นเลือดตีบนะเดือดแล้ว โอ้ร้อนระมัดระวังนะโยมเวลายกนะ อ้าวอันนี้ อันนี้อันที่ อันตอนแรกนี่คืออาการนอนไม่หลับนะเราก็ตอนนี้เดี๋ยวชิมก่อนโยม ชิมก่อนนะจ๊ะ ชิมก่อนนะว่ามีรสชาติขนาดไหนเดี๋ยวชิมก่อน อือหือ โยม แซ่บมากเลย ขมเผ็ด เอ่อทั้งขมทั้งเผ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วสามสูตรนะห้าร้อยสี่สิบท่านให้ความสำคัญอันนี้ยานอนไม่หลับ ประกอบไปด้วยในนี้ก็มีสมุนไพรสี่อย่างอย่างละสิบห้ากรัมหรือหนึ่งบาทนะมีมะตูมบรเพชรพริกไทยขมิ้นอ้อย น้ำทั้งหมดใส่น้ำทั้งหมดสองลิตรต้มให้เดือดแล้วก็นำยาใส่ลงไปตอนนี้เดือดแล้วหอมมากเลย นี่ขมิ้นอ้อยอย่ามือไปจับโยมร้อนมือทู่อ่ะ เดี๋ยวไม่เตือนอีกหาว่าไม่เตือนอีกน้ำแดงเลย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามีคนมีหนูทดลองแล้วยกไปให้ทั้งหม้อเลย อ่ะ เอาไปทั้งหม้อเลย เอาไปกินที่บ้านอันนี้นอนไม่หลับบำรุงสมองนี่มีคนมารับแล้วโยมดู อาจารย์อะไรนะ
จารย์โอครับ
อาจารย์โยแม่โจ้โอมาจากแม่โจ้เลยมารับยาโดยเฉพาะเลยนะนะได้ไปแล้วยานอนไม่หลับ เอาแต่น้ำกรองไว้รับประทานก่อนนอนวันละหนึ่งแก้วกาแฟช่วยบำรุงสมองนอนไม่หลับเพ้อคลั่งไม่รู้ว่าจะ ตัดยีนไม่รู้ว่าจะเพาะเนื้อเยื่อได้หรือไม่โอ้บางทีเครียดมากก็เลยนอนไม่หลับกระสายกระดับดีใจจะได้เพาะเนื้อเยื่อ นะ อ่าอันนี้คือยาเส้นสมองตีบ เดี๋ยวยังมีคนเอาอีกเนี่ยในหม้อที่สองเนี่ยนะเห็นไหมโยมเอาจากขับรถมาจากแม่โจ้มาเอาถึงชุมพร ตื่นเต้นขนาดไหนเออ หกร้อยสิบเก้าท่านนะเอา มีคำถามอะไรโอ้สาธุพันหมื่นครั้งเลยจ้าแม่ขอบคุณมากเลยบอระเพ็ดตามรายละเอียดหรือไม่เขาบอกไม่ต้องตามรายละเอียดมันเป็นยาต้มไม่ใช่เป็นยาผง นะ อยากทราบเกี่ยวกับยาสมุนไพรรักษาไวยทองค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะจ้าคืนต่อไป สาธุหมื่นครั้งเลยขอบคุณมากโยมมีคำถามอะไรถามมาเลย
ภูมิแพ้ผิวหนังมีไหมครับ
ภูมิแพ้ผิวหนังมีค่ะแต่ถ้าแพ้ใจตัวเองต้องเคลียร์กันเองนะคะ
เลือดจางมียาไหมครับ
เลือดจางพาราซีเมียหรือว่าเป็นโรคอะไร ถ้าพาราซีเมียโรคโบราณเขาเรียกว่าโรคป้าง นะต้องมีการถ่ายยีนพันธุกรรมเลือดจากไขกระดูกสันหลังตั้งแต่ตอนอายุเจ็ดขวบแต่ถ้าแก่เฒ่าแล้วจะรักษายากไปสักหน่อยโรคป้างต้องไปกลับไปฟอกเลือดลดธาตุเหล็กคือหมายความว่าไม่กินของที่มันมีธาตุเหล็ก ก็จะดีขึ้นนะพาราซีเมียหรือโบราณเขาเรียกโรคป้างไข้ป้าง นี่ยาเส้นเลือดสมองตีบนะประกอบไปด้วย ใบหนุมานประสานกาย